We'll เด่นคุณเอิร์ธร่วมยินดี IDL คลินิกเปิดสาขามาลีนน์พนึกกำลังหมอและทนายยกระดับมาตรฐานวงการเสริมความงามประเทศไทยสวยครบยกระดับมาตรฐานวงการเสริมความงามประเทศไทย IDL คลินิกผู้ให้บริการสรัญญกรรมตกแต่งเฉพาะทางดูแลผิวพรรณปรับรูปหน้านและเลเซอร์ครบวงจรมาตรฐานระดับสากลจากประสบการณ์ของทีมศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางที่มีมายาวนานกว่า10ปีด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยสถานที่ที่ได้รับมาตรฐานและทีมแพทย์้ บามากประสบการณ์ปัจจุบันเปิดให้บริการสสาขาคือ IDL Clinic สาขาสุราษฎร์ธานีและ IDL Hospital สิรินธรล่าสุดขยายสาขาที่3ามใจกลางเมืองเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นพร้อมจัดงานแก a n d เ p e นิ่ง IDL Clinic สาขามารีนอโอกาสนี้หมอโอนชัดผลคง แผู้บริหาร IDL Clinic จับมือกับพาร์ทเนอร์คนสำคัญทนายไพศาลเรืองฤทธิ์มือหนึ่งด้านกฎหมายสร้างตำนานใหม่ให้กับวงการความงามยกระดับมาตรฐานวงการเสริมความงามประเทศไทยพร้อมสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับผู้บริโภคณะ IDL Clinic ตึกมารีนอนชั้น b หนึ่งเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายในงานได้รับเกียรติจากสนักแสดงสุดฮอต เด่นคุณงามเนตรและเอิร์ธกัดสมนัทที่มาร่วมพูดคุยแชร์เคล็ดลับความงามและการดูแลตัวเองกิจกรรมสุดพิเศษ Beauty Talk รวมด้วยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอีกมากมายที่ต่างตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยค่ะกะ็พอดีว่าหมอต้องการจะขยายสาขาพอดีเพราะว่าอสองปีที่ผ่านมาเปิดโรงพยาบาลไดเนี่ยแต่ว่าอย,อยู่ทางฝั่งทนทีนี้มันบางคนบอกว่าไกล ว่าบางคนไม่ได้บอกว่าอยากจะสัญจกรรมใหญ่อะไรอยากแค่จะฉีดโ و ท็อกนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะก็เลยมีเสียงบ่นว่าจะฉีดโ و ท็อกแป๊บเดียวต้องฝ่ารถติดไปด้านฝั่งคนนะฮะหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเปิดในในตัเกียวนะครับพอดีว่าพี่ทานายประสานเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาอยากจะอยากจะอยากจะทําธุรกิจนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยร่วมกันเปิดสาขาตรงนี้ที่ตรงนี้ที่เพระเาะต้องเป็นเป็นตึกมารีนอน,นี้เพราะว่าสำนักง,งานาท่นนายของพี่เพศสานอยู่ข้างนี่เอง,เองนะฮะเพราะว่า,าพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยมีมีตรงเนี้ยตำแหน่งทําเลตรงนี้ว่างอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะได้ดูแลให้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะนั้นก็เรื่องตรงนี้เป็นเป็นที่แรกของของฝั่งที่ฝั่งในกรุงเทพครับ สาขาน,นี i เป็นเป็นคลินิกนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะเป็นบริการหนึ่งคือผ่าตัดเล็กผ่าตัดอะไรที่ไม่ต้องลมยาสลบอะ่ะเช่นการตัดหนังตานะฮะเสริมจมูกแบบง่ายๆนะครับใส่ซิลิโคนนะหรือไม่แต่ที่เราเน้นคือการทําพวกเครื่องยกกระชับ<ๆ>การฉีดโบท็อกการทําฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์และก็ที่นี่เรามีที่เราเน้นคือ การดริปวิตามินผิวที่เป็นสูตรคัสอมไมซ์คำว่าคัสคอมไมซ์คือให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยปัญหามันจะไม่เหมือนกันบางคนปวดร้างบางคนมีปัญหาเรื่องผิวบางคนมีปัญหาเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องการการรักษาที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะเนี่ยการที่เราจะเอาสารน้ําเข้าร่างกายเนี่ยแร่ธาตุแล้วก็พวกวิตามินต่างๆมันจะแตกต่างกันไปเพราะั้าเนี่ยสาขานี้เน้นมากตรงนี้ครับับเรื่องของสูตรทางาน S <S ก็เริ่มต้นก็จะคุณหมอคุณกิ่งเขามีปณิธานเดียวกันนะก็คืออยากยกระดับเสริมความงามนะ <S <S <ๆ>เพราะว่าเราก็จะเห็นคนที่มาใช้บริการเนี่ยส่วนมากก็จะโดนไม่ฉลาดชีพนะแต่พูดตรงๆก็คืออย่างเช่นหมอปลอมหมอกระเป๋าคลินิกเถื่อนที่ไม่ได้มีหมอหมอจริงนะฮะเราก็อยากจะเป็นคลินิกที่ทํางานประสานกับโรงพยาบาลของคุณหมอและคุณกิ่งก็คือดูแลในส่วนนี้ให้อินฟอร์มเอชชั่นครบนะครับแล้วก็ เออให้หมอที่เชี่ยวชาญที่มาทําแต่เรื่องเลยนะฮะแล้วก็จัดการในพวกเพจดังๆด้วยที่ปั่นกระแสต่างๆนะที่ว่าหมอปอมหมออะไรเงี้ยคือให้รู้ว่าคลินิกที่เป็นมาตรฐานเนี่ยคือโดยการดูแลของบริษัททนายประสานเนี่ยการให้ข้อมูลผู้บริโภคชัดเจนตัวยาชัดเจนมีหมอที่เชี่ยวชาญชัดเจนมีโรงพยาบาลรองรับเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีความประสงค์ที่จะขยายเป็นคลินิกแล้วก็อาจจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าผลตอบรับดีซึ่งตอนนี้ก็ดีมากเพราะว่า คุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วคุณกิ่งก็เป็นเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องศัลยกรรมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับอย่าง,ก,งกับนึกว่เป็นไงบ้างก็ใจจตได้ลงมาแล้วก็ดีใจได้มาร่วมงานงนารออกเที่ครทางนี้ครับผมแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ได้ดู เสริมความงามที่โรงพยาบาลเอทีไอเดียลคลินิกนะครับผมเพราะว่าที่นี่ครบวงจรและเชื่อถือได้ครับผมมีทีมแพทย์เก่งๆเ,เยอะมากเลยครับและผู้บริหารก็ระดับนี้แล้วก็มีนายไทยสารที่น่าเชื่อถือได้ครับโรงพยาบาลน,นี้รับรองว่าไม่ทําให้ผู้ที่มาเป็นห่วงเลยนอนครับก็ทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนการอ,าออกกําลังกาย,กายแต่ที่สําคัญเลยผมก็จะหลังจากทาครีมหรืออะไรก็ตามแล้วมันก็จะไ,ได้ไม่สุด ผมก็จะมาทำของเรื่องของคลินิกเพื่อให้มันว้าวขึ้นเพื่อให้แบบดูมีมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นดูน่ามองน่าดึงดูดมากขึ้นจากคลินิกเพราะว่าบางทีครีมไม่ได้ช่วยทําให้ผิวเราฟูขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผมทางคลินิกก็จะสามารถช่วยได้ครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งของในในหน้าที่ของเขาคลินิกเขาก็จะช่วยในหน้าที่ของเขาในการปรับรูปหน้าหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมลองเข้ามาคุย มีอะไรที่เราไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นใจในใบหน้า,าก็เข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้คนะเออเป็นไงบ้างกับเรื่องการดูแลผิวมันรับผมก็จะใช้ของพิเด่นเลยครับก็จะให้ความสำคัญกับกา,การนอนการกินเอากําลังกายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเออรู้สึกว่าแบบมันจะถาคลินิกเดียวมันไม่พอเคล็ดลับหน้าเด็กนี่เราแบบทํางานหน้ากล้องต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับคลินิกก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรามามันจะทําให้เราแบบเป็นกระกายแลย้วแบบ ออร่ามาคืนอะไรเงี้ยจริงๆเรามีส่วนหนึ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนจุดให้ความสำคัญให้ความสำคัญส่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องสกินกับเรื่องผิวเคยรู้สึกว่าให้ความสำคัญเป็นหลักครับกับเรื่องแบบความผิวผิวสวยอะไรเงี้ยครับใช่ค่ะคุกกี้คะว่าข่าวว่าปีนี้จะมีขยายสาขาเริ่มไม้หรือมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเข้ามาบ้างก็ฝากไอเดียคลินิกด้วยนะคะก็ปีนี้ค่ะเราจะเราจะขยายสาขาแน่นอนค่ะเป็นในกรุงเทพก็รอติดตามดูค่ะว่าจะเป็นที่ไหน อันนี้ไม่ที่ว่าอีกตรง,ตรงรไหนหมายถึงอะไรด้วยว่ยาโลเคชันคช่น,นอาสาขาล่าสุดของเรานะคะอยู่ที่ตึกมารีนนค่ะชั้นล่างนี่เองส่วนสาขาถัดไปคิดว่าน่าจะเป็นตามหัวเมืองทั่วประเทศครับก็ออตอนนี้นะครับต่อ idl นะครับโรงพยาบยาล idl นะมีหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับ<ล>เป็นจำนวนมากในแต่และสาขานะครับแล้วก็ ตามหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชระยองเันทบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์นะครับซึ่งมีอยู่แล้วสุราษฎร์มีอยู่แล้วนะฮะก็น่าจะขยายเพราะว่าคุณหมอคุณกิ่งมีปฏิพานที่จะให้ลงพิบายนะฮรวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนะครับก็รอติดตามนะฮะหลังจากนี้นะครับจะไล่เรียงเป็นไตามาสไปนะ